ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม มาดู ก็เราก็เห็นเกมนี้นะเป็นเกมที่ น่าสนุกมากเลยนะเกมผีดุ เอ้ยมีโฆษณาด้วย นะฮะ อุ้ย เหี้ยเสียงโคตรเหมือนจูองเลย อี เฮ้ยเล่นไงอ่ะ
เล่นไงก็เล่นงั้นอะ
มึงล็อกเหรอ อุ้ยเหี้ย
เสียงอะไรวะ
ใครอยากดูก็ดู
เกมผี
ในเมื่อกลัวกันแล้วจะเล่นทำไม
วะ
เหี้ยผีอยู่
ผีเหมย
อันนี้มันต้องขยับ
วิ่งเหี้ย ไอ้เขียวสวย
ชิบหาย
ออกกันไงวะ ออกไปทางไหน
กดออกกดออก
ทางไหนเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยขิมถ่ายใกล้ๆหน่อยดิ กูหนีแล้ว มีตู้เดียว ออกดีกว่า อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  ไอ้ขิมจับก็ดีถ่ายเข้ามาใกล้ๆ โอ้ย เสียงก็เหมือนจูองเลย ขึ้นมาแล้วเกะกะเจอกุญแจเก็บ ตบปากแปะไปอีเมล
เดินแต่งมาก
ไอห้องแรกมันอยู่เนี่ยห้องเนี้ย ใช่ปะ ล็อกเหรอ นี่เจออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูรำคาญแมวชิบเป๋งเลย
อีเมล
ไอ้โดด
มันเล่นไงวะ
ตอนนี้ผมก็อยากสต็อปมาก เฮ้ยมันจะ
ไหน
อีกคนนึงเห็นอย่างนั้นอีกคนนึงไม่ได้เห็นอย่างนั้นสรุปแล้วมึงยังไงกันแน่คะ
กล้องมันต้องสั่นหน่อยเพราะคนกลัว
กูเนี่ยกลัว เฮ้ยแล้วมันเล่นไงอ่ะ ในสถานที่เราเล่นเกมนี้ไม่เป็นแล้วก็ไม่อยากเล่นได้กลัวก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับไปดูเกมอื่นดีกว่าเนาะบ๊ายบาย